ต่อกันใน part ที่ เจ็ด เลยนะครับ ยาวๆนะฮะ part นี้เราจะต้องเอา cap booster ที่เรา craft เสร็จไว้แล้ว หรือเราซื้อเสร็จไว้แล้วนะฮะ เอาใส่ในตัวยานนะฮะผม อ่า แต่ว่าเรา craft เสร็จไปเราส่ง เอ็น พี ซี ไปแล้วนี่หว่าเนอะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับ เรา view market ฮะ เหมือนเดิมครับผมซื้อมาอีก ยี่สิบ อันนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ ซื้อเสร็จแล้วเอาใส่ตัวยานครับผม เซตพิกัดไปที่นี่นะฮะผมเซตไว้แล้วนะ ห่างประมาณหนึ่งจัมป์ครับผม พร้อมแล้ว undock ออกมาได้เลยนะครับ เมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็เอายานจอดในสถานีนะฮะผมโอเค เข้ามาจอดในสถานีแล้วนะฮะ กดคุยเลยครับผม accept เอ้า ชิบหายแล้ว ผม ผม ผมลืมกด accept ว่ะ ใช่ไหม accept ได้ไหม เอ้า เวรกรรมนะฮะ ผมลืมกดรับภารกิจนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านกลับบ้านเก่าก่อนนะฮะพอดีรีบรีบไปหน่อยนะฮะ รีบไปหน่อยนะฮะ ของพร้อมทุกอย่างพร้อม แต่ลืมรับเควสนะฮะ ส่งไม่ได้นะครับผม โอเคมารับ quest เรียบร้อยฮะ ไปใหม่อีกรอบ <laughs> ยังเหนื่อยนะ ยังเหนื่อย รวมๆแล้วสาย industry สายเนี้ยมันจะเป็นสายที่แบบหาทรัพยากรเองมา craft เองนะฮะ พอ craft เสร็จก็เอาผลผลิตเนี่ยขนไปขายที่ระบบอื่นนะครับผมนะฮะ ก็ต้องเช็คดูว่าระบบไหนเขารับแพงขายแพงนะครับผม โอเค เรียบร้อยส่ง quest ครับผม Complete Mission นะฮะ เป็นอันเสร็จภารกิจนะครับผมนะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับ part ที่แปดแล้วนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะฮะ อย่าลืมกด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม